วันนี้เราจะมาจัดอันดับอาวุธของแมป Hunty Zombie นี่นะครับ ก็อาวุธไหนจะอยู่ที่ไหนก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม อ่า อย่างแรกนะครับก็คือเบสบอล เบสบอลเนี่ย skill ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า skill มันมี skill กระโดดด้วย ผมก็ นั่นแหละนะ ก็ไม่ได้ดีอะไร <laughs> ก็อยู่ rank D นั่นเองส่วนต่อไปครับก็คือปืนคู่ ปืนคู่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยนะครับ ดีแบบดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธแดงเนี่ย เราสามารถใช้ปืนคู่แทนได้เลยนะ ซึ่งอ่าปืนคู่เนี่ยผมให้ rank A หน้าๆเลยนะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นขวาน ขวานเนี่ยอ่า ก็รองลงมาจากพวกของ Legendary แต่ว่า skill ก็ค่อนข้างที่จะดี สามารถเคลียร์มอนได้ระยะอ่าระดับหนึ่งนั่นเอง ก็เอาไป rank B ครับผม กีตาร์นะครับ กีตาร์ก็อ่าตามตรงผมอยากให้ rank B นะ แต่ว่าให้ rank A ดีกว่า คือกีตาร์เนี่ยไม่ได้แย่เลย กีตาร์สามารถตีไกลได้ หมายถึงระยะอ่า skill แรกเนี่ยสามารถอ่าเล่นระยะไกลได้ แล้วก็ skill สองสามารถเคลียร์มอนรอบวงได้ ส่วน ulti ก็ ก็ดีนะ อ่ะ ก็เอาไป rank A ข้างหลังเลยส่วนต่อไปนะครับ เป็นคาตานะ คาตานะเนี่ย หลังจากที่เหมือนจะปรับมาใหม่ไหมก็อาจจะใช่นะ คือเหมือนมันรู้สึกรู้สึกว่ามันแรงขึ้นจากแต่ก่อนนะ อ่ะ ก็จะให้ rank S นะครับผม ต่อไปดาบใหญ่ ดาบใหญ่ให้ข้างหน้าคาตานะครับ เพราะว่าอะไร เอ่อ วางหน้าสิ อืมนั่นหนึ่ง อ่ะ เพราะว่าดาบใหญ่เนี่ย skill ค่อนข้างที่จะกว้างกว่า แล้วก็เคลียร์มอนดีกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ ulti เนี่ย เอ้ย skill สามเนี่ยสามารถ stun มอนได้ ulti ก็สามารถเคลียร์มอนได้อย่างดีมากๆเลย เพราะว่า ulti ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แต่ว่า เรื่องคาตานะเนี่ย ulti ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็คือ มันก็สูสีกันนั่นเอง เพราะว่า อ่าได้ไหนก็เล่นได้ไหนครับ <laughs> คือเราก็มีคู่ดีกว่าไม่มีนั่นเองต่อไปก็เป็นเคียว เคียวผมให้ rank S ข้างหน้านะ เคียวนี่ถือว่าโกงมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้โกงที่สุดในตอนนี้แล้วก็คือ skill เนี่ยไกลอ่าทั่วถึงแล้วก็ ulti ค่อนข้างที่จะเทพมากๆเลยผมชอบ ulti เคียวมากเลย แต่ว่าเรื่อง ulti เนี่ยก็สามารถ stun มอนได้นะที่ผมเคยเห็นมานะอ่าตอนนี้ผมเก็บตังค์ยังไม่ครบนะ ตอนนี้มีแค่แปดแสนแต่ก็เห็น skill รีวิวแล้วแหละก็คือให้ rank S เลยถือว่าโหดมากๆครับเห็นคนเล่นมาแล้วอืมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ tier list อาวุธของแมพ Hunty Zombie แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ